แบรนี้วันที่20เดือนธันวาคมพุทธศักราช2 5 6 7เป็นวันที่30ที่ทพระเจ้านาจะตุลงผลถาวรขอถวายเสียงสวดส,สัตยายพระสูตรพระปร,ะริตและมน์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชา,ชา,เ,ชาเด็กครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักราบปัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่อง้วยเทิด หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาวสุอัตรากัจฉันตุเทวดาสัตตม,มังมุนีราชาสสะสุนันตุสักข์มูขัาางสักขีกามีจะรุเปศริการะตเตจันทาริเควิมาเีทีเปรตเตยกามีตารุวนาคานีตะเคหะวัตตุมหิเคเตปุมาจยันตุเทวาชละทะละวิสมยักขะขันทับปะคานาคาติตันตาสันติเกยยงมุนีวะระจันังสตถาวูมีสุนันตุ Tamas sabana kalu ayam patanta. Tamas sabana kalu ayam patanta. Tamas sabana kalu ayam patanta. Sombut suat nama sakan pembuta jauh nama uta sapa kawatu arah hatu sama sembuta sa nama uta sapa kawatu arah hatu sama sembuta sa nama arahato samma kawatu arah hatu sama sembuta sambut suat rai sarana komputang sarana angkat jami tamang sarana angkat jami sangkang sarana angkat jami ทูติยัมปิสระตะาปุถังสระนังกัจามิทูติยัมปิธัมมังสระนังกัจามิทูติยัมปิสังฆังสระนังกัจามิตัิยัมปิปุถังสระนังกัจามิตัิยัมปิธัมมังสระนังกัจามิตัิยัมปิสังฆังสระนังกัจามิสีวสุสัจจคริยังกธานาทิเมสระนังอัญญังปุตโตเมสระนังวรังยิเตนะสัจัวเชนะโสติ Me hottu sa natime saangannya tamume saranang warrang iena sejawat cena saudi me hottu sa na tim saangannya sang kome saang warrang Iak sejawat cena sodi me hottu sa ha mahas sudi Iwanme suang i kang seyang kawa sakeke su wiharaati kailawatumming mawane maatapikku sangginaak สติงปัจจมัตเตหิพิกุสติหิสัพเพเหวารันเตหิตาสหิจโลกตาจาวิเทวตาเยปุยยนะสันนิปติตาหุนติพระกัวันตังทัศนายะพิกุสังคจะอัตคูจตุนังบุตตาวาสกายิกานังเทวานังอัตถาโหอายังโหพระกวาสเกสุวิหารติกะปิลาวตุมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเขนะสติงปัญจมัตเตหิพิกุสติหิสัพเพเหวะอาราหเตหิ ทัศนิจโลกตาตุหีเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหณติพระกันตังทัศนายะพิกุสังคจจะยนโนนะมยามปิเยนะพระวัติโนปสังกามเยะอุปสังกามิตตวะพระวัตูสันติเกีปจักเจกะคาถาปัสเธยามติอัตโคตาเทวตาเสยยอดถาปีนามะพละวาปุริโสสัมมิชิตังวาภาหังปัสสาริยะปัสสาริตังวาภาหังสัมมิเชยยะเอวะเมวะสุตตาวาเวสุ เทวสุอันตระหิตาพักวัตโตปุระโตบาตุระหังสุอาตโกตาเทวตาพัวันตังอภิวาทิตว่าเอกามันตังตังสุเอกามันตังทิตโกตเอกเทวตาพักวัตโตสันติเกอิมังค์ตังอาภาสิมหาสมโยอุปวันสัมิงเทวกายาสมาคตา อาคตมาอิมังธรรมะสมัยยังทักกิตเยวะอปราชิตาสังกันติอาตะคูอปราทิวัตาภควตสันติเกอิมังกตังอภาสิตรัจจะพิกาวุสมาทังสุงจิตตังอัตโนุชุกามังสุสุราธิวะเนตักกิตวายตวะอินทิระยานิรักขันติปันธิตาอาตะคูอปราเทวัตาภควตสันติเกอิมังกตังอาภาสิเจตวะกีลังเจตวะปลีกลางอินทักีลังอุหัจมะเนชา le ja Sutawi malahku mata sutenta susun adaku aparat im kata apaang kata kami apaya booming bahayaanghang wa yang padihiti adakuku sanni petita हो kami ต่าคาถาตังทัศนายะพิฆุสังคฆาเยปิเตวิกาวิอหิตุงอาทิตตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสมปิภควันตานังเอตาปรัมยละปาระมะเยวะเทวตาสันนิปติตาเยสุงสยยตถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตวิกาวปภวิสันติอนาคตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสมปิภควันตานังเอตาปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ Soya tapi mayami tarahi aki sami pikawe dewa kaya nang namani kiti sami pikawe dewa kaya nang namani tete sami pikawe dewa kaya nang namani tang satu kang mana si pasit sami di ti e wan pande ti ko piku kawa to pacha so e tata woja siloka manuka sami yata kumata sasi ta sita siri kaparang bayi hatat သမဟာဟိတာဘုသူသီဟဝသရိနာလောမဟံသာပိသမ္ပုနောဩတာတမနာသာသုတ္တဝိပဿနမาวิလာပိယောပဉ္စသီတိယတဝါဝန္နေကပိလဝတ္တဝေတတောမန္တကြီးသတ္တသာဝကိသသနေရတေတေဝကယာဟိကန္တတေဝိသနာတပိကောဝေတိဇာတပမကရုဏ္စုတဝပုတ္တသစ္စသနံ เตัมปัตุรหุยานังอมนุสานะทัสสนังอเปกสัตตมัตตะคงสหัสังอัตาสัตตัิงสตังอเปกีสหัสานังอมนุสานะมัตตาสุงอเปกนันตมัตตะคงสิสาปปาตุตาอาหุงตัญจสศพังอปิญญายะวะวคิตวานะจักขุมาตโตะมันติยิสัตถสาวกีสสเนระเตเทวะกายาอภิกันตาเตวิชานาธาภิกขวุเยหหังกิตเจจิสามิกิรายิวะปุณุปัสโว สัตตสหัสยะวิยขาคุมากะปิละวัตวาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิการมงพิกุณังสมิติงวานังชาสหัสสายมาวตายานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิการมงพิกุณังสมิติงวานังสาตากิระติสหัสยาขานนัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทัมนาอภิกามุงพิกุลังสมิติงวะนังอิตเจเตโซลัสสหัสสายคานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสีโนโมทัมนาอภิกามุงพิกุลังสมิติงวะนังเวตามิตาปัญจสตายขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสีโนโมทัมนาอภิกามุงพิกุลังสมิติงวะนังคุมพีโรราชกะฮโกเวกุลสะวิาเนสนัง ปิยโยนังสัาสหัสังยักานังปิรุปัสสติกุมพีโรราชกะฮิโกโสภาคัสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาตตารัตุภาษาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวินทนามามหผลาอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมธามนาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังทักกีนันจาทิสังราชาวิรุโนตตภาสาสติ Kumhanda na ngati pati maharaja aja sasiso putapita saka wu inda na mama hapala iti manto chutih manto wana wanto aja sasino mota mana apikamung pikunang kunaang samiting wana ng bacci sang raja wero paku bata sati. Na kanang ngati pati maharaja aja sasiso putapita saka wu inda na mama hapala iti manto chutih manto wana wanto aja sasino mota mana apikamung pikunang kunaang samiting wana ุตตารันจัตทีสั่งราชากูเวโรต้าสาาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสสสิโสพุตตาปิตาสภาวุอินทนานามาหลายที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสสิโนโมทามนาอภิการมุพุนังธรรมิติงวนังปุริมัดทีสั่งตตารัตโตตะกินเนนาวิรุณหโกปูปชิเมนะวิรูปกูกูเวโรอุตตรังที่สั่งจัตตารุเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันธลามาอัตถังสุวเนีกะบีละวัฒวี Te sang maya wi no aku wancanika sa maya ku kento kui kento wi tu cawi to sa to cak kino mantu ni mantu cak panato ku manjo cak te wasu kita seno cak hatam po nalo la sha sapu aku wancasikko te wa timpa Surya wa cak sa te canje cara cano kan tapa sa hara cupi api samiting อาถากูนาคาธานาคาเรสาลาสตาชาติกากัมพลัดสตาราอาคูปายาคาชายาติพียามุนตาตารถาจาอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภะคะสมิติงวะนังเยนาคาราชาสหสสหารันติทิพาติชาปกิวิสุตตะจักโวไอหายะสาธินะวมัชชะปตตา คิดราสุปนนาอิติเตสานามังอภยันตานาคาราชานามาสสุปนนโตเขมกาสิพุตโธสนาหิวัจหิอุภยันตานาคาสุปนนาสารณมังคังโสพุตังชิตาวชิระหัตเถนะสมุตังอสุราสิตาภารโตภาตโรวาสาวเสเตอิติมนโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิมาอสุราธนะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะมหาราโทนโมจิสา สัตยันจ่าพัลปุตตานังสัพเพเวโรจนามะกาสันนหิตวาพลิงเสนังราหูพัธนุปากมุงสมัยุยธานิพัฒนเตภิกขุนังสมิติงวานังอาปูจเตวาปัจจวิจเตโชยโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสมุจะยะสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายะสัตสีโนทัศเตวะสัตากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนมุธามานะอภิกามุงสิขุนังสมิติงวานัง Wento uca tewa saha asama catu jantan yama jantan suka ni sa kita suria suka ni sa tewa kita na kata pura kita wa aku mantapala manta pala haka seto saku paka purin tato ta sete ta ta kaya sa nino iti manto cu manto wan na wan mota mana api kamung pikunang samiting wanang ata ku saha pu tewa salamak ขีสิการิวะอริตตะโกจารุชาจะอุปมาภูพานิภาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอัจจุตาจะอัจเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวะสะวันีสิโนต่าสีเต่ะสากายาสเปนานัตตวันนิโนอิธิมันตุปุจติมันโตอันนาอันโตยสัสสิโนโมทามะนาอภิกามุงคลกุณังสมิติงวานังสัมานามหาเทนามะมนุสสามาอุสุตตมะ กิตตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปุทธุสิกาอาตาคูอารยโยเทวายยจโลหิตวนาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเเตทัตตากายาสเปนานัตตะวันนิโนอินทิมนโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวานังสุกากรุมาอรุณาอาคูเอกนาสาสหโอทากะยาปพมุขาอาคูเทวาวิจักขนา Sata mata raka sha misa ka ya sa sino tana yang a ka pa shuno yo ti sa ti wa sa ti ta si sa ta ka sa pi nino iti man to shu wana man ya sa sino mutama na mana pi ka samiting pi ke ta ya ya sa sino lampi taka ta ta shu na ma cha asawa sa wan ni ataku na Tak siete tata kaya sappena nata wanino iti manto su ti manto wana wan toya sappeno mota mana api kamung pi kunaang samiting wana ng sappete sappete tere wani kaya sappena nata wanino naman wajena akan jung ye chanje satisa saha pauta shati makilang okhatin na mana sawang tak kemek mukhat arang nakang jantangwa asita sitang supramaparama toca puta ita mato saha สานังกูมารุติโสโสปะคะสมิติงวนังสหัสสพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิมากายยะสสิโสทตจิเตสทากายอิสระอาคูปัญจกะวะสวัตติโนเตสัญชะมชโตอาคหาหิโตปริวาริโตเตจัสสภีอภิกันเตสินเดเทวีสะพรมเกมาราชีนาอภิกามิปัสสะกัฏหัสสะมันทียังอิตัคันตาหะปัตตะราคีนะปันตะมตุสมันตาปริวาริตา มาโวมุจิตตาโกจินังอิติตตะมหาเสนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาจาสารังกตวานาเพราวังยถาปุสสะโเมโกธนาันโตสวิชุโกตถาโสปจุตตาวัติสังคุทยโยอุตโตอาศังวเสตันจะสสพานาปินญาญาวะวัคตวานาจักุูมาตโตอมันตยิสัทธาสาวกิสเนระเต มาราเซนาอภิกันตาเทวิชานาตาภิคาวุเตจ้าวธาปะมะคารุงสุตวาพุทธะสัสสานังวิตาราคีหิปะกามุงเนสังโลมันปิอินชัยุงสเปวิจิตะสังกามาพระยาติตายัสสิโนโมทันติสหะปุติหิสาวกาเตชนาสุตตาธิปุกธรรมจักรปวัตนาสูตร เอวามีสุตังเอกังสมัยยังพักว่าบารานสียังอิวิหารติอิสิปตะเนมิคาตยีตรดากูพักว่าปัญจวัคคีย์พิกุอามันเตสิเตวามีพิกเวอันตาปัปปิชนิเตนะศีวิตะพายโยชายังกามีสุกามาสุขลิกานุโยโคหินโขโมปุชชนิโกวานาริโยอนัตตะสนิโตโยจายังอัตตะกิละมุถานุโปโคุโคนาอารานิโยอนัตตะสนิโตเอเตเตพิกเว อุปวันเตยานุปขมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธะจักขูการนิยานาการณีอุปาสมายะอภิญยาญาติปุถุยาหนพปานายวะสังวัตติกตมาจะสาภิคเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธะจักขูการนิยานาการณีอุปาสมายะ अभिन्या संभुतया निनया संवर्त अयम हरियो अतंगिकोम को सीथ संघप्पो साम्वज सम तो सं वयमु संमा सामि अयंको अभी कवे चिमा पति बता अभी सांबुता चकू करणीया नरणी उपाससम अभियाय निपनया संवर्त इतंगोवन สกะปาริเทวะทุกข์ตัวมนุสย์ปาจจสาวิทุกข์อภัยย์เหตสัมปโยโคทุกข์ปย์เหิวิภยโคโหทุกข์ยัมปัจจังนัลปติตัมตุทุกขังสังคีเตนะปัจจุปาทานะกันธาทุกข์อิตังโกปนาภิปวีทุกข์สมุเตโยอริยสัจจังยายังตัณหาบโนภวิภานันติราคะหะสหคขัตตาตระ ศัสราปินันทินีสยติทังกามตนาพวตนาพิภาวตนาอิตังโูปนาพิกเวตุกานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสายวัฒนายะอาศิสสวิราคานิโรโชชาโคปตินิสโคมุติอนาลโยอิตังโูปนาพิกเวตุกานิโรตกามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริยะ โยตังคิโกมโคสยะติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปุสัมมาวจจะสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิตังทุกขังอริยสัจจังติเมพิกเวปุเพอนุสสุเตสุตเมสุจักขุมอุตตปาติยานังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชาอุตตปาติอโลโกอุตตปาติตังโขุวันิตังทุกขังอริยสัจจังบริจเจยันติเมพิกเวปุเพอนุสสุเตสุตเมสุจักขุม อุทาปาธิยาหนังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิจาอุทาปาธิอโลโกอุทาปาธิตังโขวันิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมพิกเวปุเพยนันสุเตสุตัมเมสุจักุงอุทาปาธิยาหนังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิจาอุทาปาธิอโลโกอุตาปาธิอิทัณฑุกขงสมุตโยอริยสัจจังติเมพิกเวปุเพยนันสุเตสุตัมเมสุจักุงอุทาปาธิยาหนังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิจา उधा अलोको उधा पादी तंगोनी तंतु ख समुत योरिया सत् चंगा तपन दिम्मे भी कौए उपे आना सूटे सू तमें सूचा कों उ पादी या ना उधा पादी पंजा हूद पाधि विचा उदी एलोको उधा पादी तंगोनी योरिया सत्चंगी नीमे भी कौए उपे आना सूटे तमने तं तो นิโรธอริยสัจจังเมพิกเวบุเพนันตุสตสุตัมเมสุจักขุงทัพปัติยานังทัพปัติปัญญาทัพปัติวิจาวทัพปัติอโลโคทัพปัติตังโกปณิทังทุกขะนิโรธอริยสัจจังสัจจิกาตัปปันติเมพิกเวบุเพนันตุสตสุตัมเมสุจักขุงอุทัพปัติยานังอุทัพปัติปัญญาอุทัพปัติวิจาวทัพปัติอโลโคทัพปัติตังโกปณิทังทุก กานิโรธวาริยสัจจังสัจจิกาตัปติกันติเมพิกเวภูเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิอีตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวภูเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิอีตัง ทุกขานิโรธกามมนีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตันติเมพิกเวปุเพอนันุสตสุธรรมเมสุจากุงุฏาปธิยาณังอุทาปธิปัญญาอุฏาปธิวิชาอุฏาปธิอโลโกุฏาปธิตังโกุปนิตังทุกาิโรธกามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวปุเพอนันุสติสุธรรมเมสุจากุง utautapatijautapati Wiutautawan patiang jataang tan suwiangwa tawa wa loke raca sadwa saya an tarang sama sampun samuh ปัจจายาสิงยตุจกโขเมพิกเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปฏิรัตตังทวาทศกาลังยาตาปุตังยานัตสันนังสุวิสุตังหะโหสิอัถะหังพิกเวอสเทวเกโลเกสัมมาเกสัพรมเกสัตสมณะพราหมณียาปชายะสเทถิวมนุสสายะอนุตตระังสัมมาสัมปูทิงอภิสัมพุทโธคจัจญาสิงยาณัจจปนะมีทัสนังอุทาปาทิอกุมปาเวมุตติอายะมันติมาชาตินาติภานิ ุูนภูติอิทัมวาจะพระวะอัตนามาปัญจวัคคียาภิคูพระวะตูปัสิตังนะพีนันทุงอิมาสมินจะปานะอุยยการนาสมิงกัญญามาเนียยัตสมะตูปุนตัญยสวีรชังวีตะมลังธรรมจักปุงอุทปาปิยังกินจิตสมุตเะยตัมังสัพพัญตังนิโรธาตมันติปวัตติเตจะพระวาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัจมนุสสาวีสงเอตัมพระวะตาวรันศียังยี่สิบปัตนีมิคาตเยอนุตรังธรรมจักกัง Wawati tangga pati wati yang sama nena wabla menena wati wana wamare na wabla muna walu kasaminti pumanang satang suta waja mahara cika te wasa sung cia mahara cika nang te satang suta wata wati ng sa sung ta nang te satang suta waja ma te wasa sung ya nang satang suta wadu sita te sung. si tanang tewanaang Seang Sutawa ni manarat di Dewata menu sawung manarat binang dewanaang Seang Sutawa Para nimit tawa sawwati dewata menu sawung para nimit tawa sawwat tinang dewanaang Seang Sutawa pramak ka ka dewata saw pekawa paraangpatyanarang sama cagang ba ditangga padawatiang neak. వా బ్రాహ్మణేన దేవాన వాణ్మ నా వీ వలొక సమితి ఇదిహేన కన ము బ్రహ్మలోకూ ఆహు కచ్చి అయ సహసీలోకూ సంగం పి సంపకం పితం భవేది అప్పమానోజు లాజులకే దూరూసి అధికమ్యవ దేవాంగ్ దేవానుభావాంగ్ అథక อุตานังอุตานิสิอัญญาสิวตโคกุนทันโจอัญญาสิวตโคกุนทันโจติอิติหิทั้งไอยัสสมตุกะวันตัญญัสสะอัญญากุนทันโจเตวะนะมังอะโหสิปา2